นะครับพริกไทยขาวป่นหอมอร่อยนะครับ ไม่เผ็ดจนเกินไป นะครับ เริ่มร่วนนะครับ เริ่มเด้งแล้วเห็นไหมเราก็จะเริ่มเร่งความไฟเพิ่มขึ้นนิดนึง เนี่ยครับ เริ่มเต้นระบำแล้วเห็นไหม มันจะแยกกันเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย พอเราใส่ต้นหอมเราจะเปิดไฟแรง นะครับ เราก็จะคั่วจนให้ต้นหอมนะครับ มันสุกนะครับ ไม่เหม็นเขียวนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะพี่แป๊บเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวข้าวมันจะแห้งเกินแล้วมันจะแค่นคอนะครับ กินกับน้ำปลาพริกนะครับ แล้วก็บีบมะนาวสักหน่อยหนึ่งครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆข้าวผัดแบบนี้นะ มีใครชอบแบบนี้บ้างเอ่ยใครชอบนะครับ กดหัวใจติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ